สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ่าเขาว่า ฝนจะตกก็ตกจริง ๆ นะคะ ตกแบบเย็นสบายเลยนะคะ เอฟ ซี ตกแบบเย็นชุ่มฉ่ำเลยแหละ ต้นพริกต้นมะละกอต้นกล้วยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้นะคะ จะเขียวขจีงามก็บัดนี้ละ เปียกไหมเนาะเปียกไหมเนาะ เราไม่ได้เพาะใส่ถุงเนาะคือเราโยนเม็ดมันลงมาแล้วมันขึ้นนะก็เลยต้อง ไปทั้งแบบนี้แหละ เออ อืม อ้าวมันไม่ขึ้นกันนี่ โอ้โหพยายามว่าจะไม่ให้มันแตกนะเนี่ย พยายามว่าจะไม่ให้มันแตก มันก็แตกจนได้ เพราะดินมันไม่เปียกเท่าไหร่ ต้องให้ดินมันเปียกๆตักออกนะ ต้องดินต้องเปียก มันถึงจะไม่แตกดินมันไม่เปียกมันไม่ผุ ต้นไป ฝนตกไม่แรงเนาะฝนตกเบาๆ ดินไม่ขนาดเมื่อเช้าแม่ดาก็รดน้ำอยู่นะนะ โอ้ถ้ามันไปแบบนี้ ถ้ามันไม่แตกนะมันก็โอเคนะเนี่ย ถ้าดินมันไม่แตก มันก็โอเค เอาไปตั้งไว้มันก็มันก็ไม่ไม่เหี่ยว ถ้ามันไปแบบนี้ น้องแตงโม เอาต้นนี้ล่ะ ดินแข็งขนาด ดูเด็กๆเล่นสายกระเป๋าแม่เดี๋ยวก็ตก อย่าเล่นของแม่อย่าเล่นของแม่ ไม่ต้องให้ดินมันออก เราก็ย้ายมาปลูกตรงนี้นะคะ พอดีฝนตกเนาะ แต่ว่าฝนตกไม่แรงนะ แม่ดาก็ปลูก ตอนขุดหลุมไม่ได้ถ่ายนะสิ เพราะว่าไม่ได้เอา อันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะ พอผ่านเมษาไปเนาะ ก็จะเข้าสู่หน้าฝน จะรอดหรือเปล่านะ หวังว่าจะรอดนะ ที่เอามาปลูกรอบก่อนนั้นก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะ นี่ ยังมีชีวิตรอดอยู่ ต้นนี้ก็ นี่ ก็รอดทุกต้นอยู่นะ ที่เอามาปลูก อะไรจ๊ะ ฮะ ว่าไงลูก ว่าไง เล่นอะไร ฮะ เล่นอะไรกันเนาะ เด็กๆเนาะ ปลูกแก้วมังกรนะคะ มะละกอ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาปีนค้างแก้วมังกรแม่เล่นบ่ ฮะ เออ ว่าไง สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ แม่ดาขึ้นบ้านตอนฝนตกนะคะ กลับลงมา ลุงช่างเทพื้นแล้วนะคะ
เจ้าก็จอบเนาะเจ้าเล่นมักจอบซ่อมอยู่เนาะ
ฮะ
จอบอยู่ว่าเขาได้ใกล้แล้วหรอว่าท่านไปแล้วว่ายังบ่แล้ว
บ่บ่รู้ได้ลุง
โอ้ย
กับฝนตกก็นอนจักหน่อยนึงแล้วก็ฝนหยุด
มันบ่น้อยละสามชั่วโมงเจ้าตัวนี้ไปนี่นะ
ฝนเช้าตกแล้วข่อยก็ปลูกมักฮุ่งข่อยก็ลื้อมักฮุ่งออกจากสวนผัก
อ่า ทำทา ทำทาไปปลูกหันปลูกนี่บานี่หูมาโอ้ยวันนั้นแล้วละครับมันจะไปหรอกเว้ย
บ่ฮู้ว่าลุงสิเทปูน
เหลืออีกคนหนึ่งยังไม่ตื่น
กด
เหรอ
เออกดกดเบิ่งไลน์ก่อนนะมีงานล่ำกลับมาบอกโอ้ยวันท่านนี้วันนี้บ่เป็นหยังวันท่านลงไปเว้ย
ยังไม่ได้ดูไลน์เลยลุง
นั่น เบิ่งแล้วเบิ่งมาท่านมีงานล่ำโอ้ยวันท่านไปละ ลงไปจะสิเทปูนเขาเลย
บ่เพราะว่าปลูกกะกระเทินแล้วก็ให้มันแล้วนะ ลื้อออกเสียดายมันเอาไว้เน็บเน็บไว้เลาะข้างหัวข้างสวนนั่นล่ะ ฝนกระตกลงมาพอดีดินซุ่มๆ
สวัสดีค่ะ
ทำร้านกาแฟตรงนี้ก็เหมาะนะ เอฟซี
ย่าย่าย่าไปเรียน
มาก็จะได้ เข้าร้านกาแฟ
เทควันโดเหรอย่าย่าไปไหนไม่รู้
ก็บอกแล้วว่ามันไม่พอนี่ขนาดเราใส่ หินเยอะนะเนี่ยเออ
ใส่หินเยอะเนาะ
อืมมันไม่พอ
ขนาดเราใส่หินเยอะนะเนี่ย
เสร็จยังเร็วๆจะพาไลฟ์สด
หืม ได้
เร็ว โจมาแล้วเนี่ย ป้าดาป้าป้าดาถ่ายให้ได้แปดนาทีก่อนนะ
จ้า